ไปนกกลับไปอยู่หม่องเก่าเฮา บ่อนที่เฮามีความสุขนำกันผ่านมา
บอกข่อยกลับไปบ่ได้ดอกข่อยอยู่มีความสุขอยู่แล้วอยู่
เจ้าบ่อยากไปบ่ใส่ชีวิตแบบเก่าๆเข้ามา
บ่บ่อยากไป ไปอยู่ทุกข์ยากข่อยบ่อยากอยู่
ชีวิตถูกๆหน่อยบ่อยากอยู่นำ ส้มเลยแหละหมู่ข่อยถิ่มไป
ซ้อมเลย
อยู่หม่องเก่ามันบ่เศร้าเจ็บมันยังเก็บความจำเอาไว้ memory สิ format ยามใด จังสิลืมเขา ภาพเก่าๆยังติดตากลับคืนมาได้บ่สาว กลับมาอยู่หม่องเก่า อยู่หม่องเก่ามันบ่เศร้าเจ็บมันยังเก็บความจำเอาไว้ memory สิ format ยามใด จังสิลืม